สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาไลฟ์สดกันเรื่องมรดกแม่เมื่อวานเราก็ชนะไปแล้วนะครับผมเมื่อวานก็ได้ไปตั้งห้าล้านกว่าบาทชนะไปแล้ว วันนี้ก็มีข่าวดีมาให้อีกแล้วนะครับผมมีข่าวดีสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ประเทศเยอรมนีตอนนี้กลับมาอยู่เมืองไทยเป็นถาวรแล้ว แล้วก็แน่นอนโดนน้องสาวกลั่นแกล้งที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็ให้ทางบริษัทคุณชัยไทยประราตุงจัดการให้อ่ะขวัญอธิบายให้ฟังหน่อยเรื่องราวเป็นยังไงครับบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้นะคะก็คือทนายของเราค่ะ ก็อยู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการที่จะโอนเงินเข้าบัญชีลูกค้าโดยตรงค่ะ
โอเคมุกไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะบอกลูกค้าจะโทรหาลูกค้าก่อนว่าเป็นไงบ้างโอเค มาสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อยากจะได้ข่าวดีข่าวร้ายดีครับผม
ข่าวดีค่ะ
ข่าวดีนะครับวันนี้นะครับเราได้อีเมลจากทางประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็เราชนะแล้วครับผม
ค่ะ
ชนะแล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของประเทศเยอรมนีนะนะครับผมขออนุญาตให้น้องขวัญนะคนที่ดูแลงานนี้นะครับอธิบายให้ฟังครับว่าได้อะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ก็คือเป็นข่าวดีมากๆ เพราะว่าทนายแจ้งว่าจะโอนเงินให้ลูกค้าแล้วค่ะ
อ่ะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้าจุดสองเจ็ดยูโร
ประมาณกี่ล้านครับผม
ประมาณห้าล้านห้าแสนกว่าบาท
ที่จะโอนเข้าบัญชีของคุณนะครับประมาณอาทิตย์หน้า
ค่ะ
เคลียร์ไหม
อ่า
ค่ะ
เคลียร์ไหมครับรอมานานเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้สองปีกว่าแล้วค่ะ
ฮะสองปีกว่าจะคุ้มค่าไหมการรอ
คุ้มค่ามากค่ะ
อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยว่าคุณโดนอะไรบ้างจากพี่สาวเขาเอาน้องสาวเขา
อืม ความกดดันของพี่สาวเขาค่ะ
ครับ
อืม ไหนจะเรื่อง ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเป็นความกดดันที่มันน่ากลัวค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นถ้าคุณไม่ได้ผมอ่ะที่ผมให้คุณกลับเมืองไทยอ่ะ
ก็ขอบคุณคุณชัยมากๆค่ะ ถ้าไม่ได้คุณชัยไม่รู้ว่า หนูจะอยู่ยังไงอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้คุณอยู่กับลูกสาวคุณใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ผมดีใจด้วยนะครับที่มีลูกสาวที่น่ารักแล้วก็ลูกสาวที่ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีผมติดต่อติดต่อลูกสาวคุณตลอดเวลาว่าลูกสาวเป็นห่วงคุณแม่คุณมากเวลานั้นที่ผมคุยกับลูกสาวคุณว่ากลับเมืองไทยดีกว่าเถอะเพราะถ้าคุณอยู่ที่นั่นคุณเป็นบ้าแน่
ค่ะ
ผมเลยส่งคุณกลับประเทศไทย
ค่ะใช่
แน่นอนน้องสาวนะครับผมเขาฟ้องฟ้องฟ้องอย่างเดียว นะครับตอนแรกคุณบอกไม่ไหวแล้วคุณชัยไม่มีเงินแล้วแต่เราบอกก็ต้องสู้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แต่วันนี้
ใช่ค่ะ
ทางบริษัทของคุณเราของคุณชัยไทยปราตุงและทางทีมงานทนายความที่อยู่เยอรมันได้เดินเรื่องสำเร็จแล้วคุณจะได้รับเงินประมาณห้าล้านกว่าบาทประมาณอาทิตย์หน้าหรือสองอาทิตย์เราจะมีสลิปเงินอะไรต่างๆจากทนายความส่งไปให้ดูครับทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
โอเคไหมครับในจุดนี้
โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างพอรู้ว่าเราทำได้แล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
ดีใจมาก ดีใจมากตื้นตันใจและขอขอบคุณคุณชัยและทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะถ้าไม่มีคุณชัยทีมงานไม่รู้หนูจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
อืม อืม นะครับผม
จะยังไงก็ไม่รู้
ก็ผมคิดว่าเราคนไทยด้วยกันนะครับผม ที่ต่างประเทศน่ะไม่มีที่ไปจริงๆเราก็ช่วยนะครับเหมือนคุณน่ะ ตอนนั้นน่ะผมรู้เลยคุณไม่ไม่มีความสุขเข้ามาที่บ้านเอาตู้เซฟไปใช่ไหมเปิดตู้เซฟที่ผมไปดูตู้เซฟเอาไปหมดเลย
ค่ะ
เอกสารไปหมดเลยไอ้นี่ไปหมดเลยผมต้องเอาเอกสารที่มีมาที่บ้านผมจำได้ไหมผมออกจากสวิตเซอร์แลนด์ไปช่วยคุณที่ประเทศเยอรมนี
ค่ะ
ไม่มีใครช่วยคุณเลยที่นั่น
ค่ะ
คนไทยที่นั่นเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่มีใครสักคนที่อยากจะช่วย คุณจำได้ไหมผมอุตส่าห์เดินทางไปหาคุณประมาณหกชั่วโมงนั่งรถไฟไป
ค่ะ จำได้
เพื่อจะให้คุณกลับเมืองไทยอยู่ที่นั่นหนึ่งคืนและผมบอกว่ากลับไทยเลย
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวคนผมก็ปรึกษาลูกข่าลูกสาวคนว่าให้คุณแม่กลับไทยเลยถ้ายังอยู่ที่นี่ต่อไปแม่เป็นบ้าแน่
ค่ะ
เพราะภาษาก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
เอกสารก็อ่านไม่ได้ทุกอย่างแต่ตอนนี้ทางบริษัทคุณชัยไทยประลาตรงสำเร็จแล้วครับ ผมขอขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผม
ค่ะ
ผมต้องขอบคุณทางทีมงานนะครับน้องซาร่าที่อยู่ประเทศเยอรมนีผมต้องขอบคุณด็อกเตอร์นะครับนะฮะทนายความที่เราทำงานด้วยกันมาสิบห้าปีแล้วที่นั่นเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่ฟ้องจนสำเร็จจากฟ้องแล้วครั้งที่สองฟ้องครั้งแรกเราแพ้นะไม่ใช่ไม่แพ้นะแต่เราบอกไม่โอเคเพราะศาลลำเอียงผมไม่ยอมนะครับผมพอศาลลำเอียงปุ๊บเราขึ้นศาลสองผลสุดท้ายเราชนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ครับผมผมเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะถ้าผมเห็นแล้วศาลลำเอียงและทนายบอกว่าเธอลำเอียงกันไปไม่ได้เราเลยขึ้นศาลสองพอขึ้นศาลสองแล้วนะครับผมตอนนี้เราชนะทุกอย่างจบแล้วครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่ไม่ยอมใครถ้าถูกต้องผมสู้แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะครับผม
ค่ะ
ดูแล้วไม่ดีเลยและความโกหกของคนไทยด้วยเป็นไงบ้างบางคน นะครับเราเป็นทีมงานที่สู้ถ้าไม่โกหกก็เท็จ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
จะมีเอกสารต่างๆส่งให้คุณนะครับและทางของทางทีมงานทนายความของประเทศเยอรมนีจะส่งให้คุณอ่านด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คุณสามารถปรึกษาหารือน้องขวัญได้เพราะคนดูแลงานนี้ขวัญเก่งมากครับเอาตัวมือให้น้องขวัญเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมเก่งมากสองปี
ขอบคุณค่ะที่ ค่ะ
สองปีที่เราเดินเรื่องกันมา สองปีที่เรา ทุกข์กันมาเรื่องของคุณ มันจบแล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องของคุณเป็นเรื่องที่นานมาก สุดๆถ้าเป็นคนอื่นก็แพ้ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับผมแต่ผมก็ยังสู้ต่อไปเพื่อคุณ
ค่ะ
เพื่ออนาคตคุณ แล้วคุณก็ยังได้เงินแม่ม่ายแล้วที่เราทำให้แล้วก็ได้เงินแม่ม่ายด้วย นะครับผมเงินก้อนนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับผมอย่า ไปให้ใครยืมอย่าไปให้ใครนู่นงี้
ค่ะ
นะครับผมโอเคไหมครับ
ค่ะ
อย่าลืมตัวเอง
ค่ะโอเค
ว่าตัวเองจนมาก่อนอย่าลืมตัวเองว่าตัวเองลำบากมาก่อนตอนที่สามีเสียชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าลืมตัวเองเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับผม
ค่ะ
ร้องไห้ทำไม
ตื้นตันใจค่ะถ้าไม่มีคุณชัยและทีมงานและทุกๆคนนะคะ
อืม
ค่ะ
นี่ก็น้ำตาตื้นด้วยข้างหลังเนี่ย เอามีตังมาด้วยลูก ฮะ ก็ไม่เป็นไรครับทางทีมงานของเรานะครับยินดีที่จะ ให้บริการทุกท่านนะครับเรายินดีที่จะ ให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ผมดีใจมากว่างานของคุณนะจบสิ้นละ นะครับผมดีใจด้วย
ค่ะ
เนาะแล้วยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกาย
ค่ะ
อาจจะแวะมาแวะมาจังหวัดน่านหาเราสักหน่อยนะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ
บริษัทเราอยู่ที่จังหวัดน่านนะ มาหาเราสักหน่อยมาดูว่าใครเป็นคนดูแลงานและทุกคนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยทุกคนเลยที่เขาดูแลงานให้คุณทุกคนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าคุณดูไลฟ์สดเนี่ยคุณจะเห็นว่าอ่าทางทีมงานผมมาดูแลของคุณทุกคนแล้วก็ น้องซาร่าขอบคุณมากนะ นะครับเขาเป็นลูกครึ่ง
ค่ะ
ไทยเยอรมันพูดภาษาไทยได้ด้วยนะครับภาษาเยอรมันด้วยภาษาอังกฤษได้ด้วยขอบคุณทนายความขอบคุณลูกสาวผมน้องพลอยทุกคนนะครับทำงานให้คุณเต็มที่หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีด้วยนะครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะงานจบแล้วเป็นไงบ้างพวกเรา
ดีใจ <laughs> ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับผมก็ ของเราก็ดีใจด้วยว่าลูกค้าจบสิ้นนะครับในการที่เราสู้มาสองปีกว่า รอบแรกแพ้
อืมค่ะ
เราก็จะพูดว่ารอบแรกแพ้เพราะว่าความที่ทางศาลไปเชื่อฝั่งนู้นมากกว่า และทางทนายความของเราไม่ยอมขอขึ้นศาลครั้งที่สองชนะได้สิทธิ์คืนหมดเลย สองปีกว่าครับ เอฟ ซี นานนะ แต่สองปีที่รอคอยนะครับผม สำเร็จแล้ว ขอให้คุณมีความสุขกับครอบครัว ขอให้คุณอย่า ลืมตัวเองว่าตัวเองจนมาก่อน ใช้เงินให้คุ้มค่านะครับทุกอย่างคุ้มค่าหมดนะครับขอบคุณมากครับที่ใช้บริการบริษัทคุณชัยไทยปราตุงและผมหวังว่า เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามผมอยู่นะนะครับผมก็ต้องการมาปรึกษาหารือหรือให้เราเดินเรื่องเรา สำหรับเราอ่ะความยุติธรรมมาก่อนสำหรับเราคือไม่ใช่เงินเงินใช่มันต้องมีการใช้จ่ายเรื่องเงินต่างๆแต่เราว่ากินน้อยกินนานผมสอนว่าไงทุกคน สอนว่าไงบริษัทเราจะไง กินน้อยกินนาน
ใช่ค่ะ กินน้อยกินนานค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน
อืมขอให้คุณพูดความจริงเท่านั้นเองครับเราช่วยเหลือคนต่างคนไทยต่างแดนหรือคนไทยที่อยู่ประเทศไทยขอให้คุณพูดความจริงเท่านั้นเองและสำคัญที่สุดนะครับผมจะกินน้อยแต่กินนาน นะครับผมไม่ใช่คุณจะเอาหมดทุกอย่างเลยไม่เอาครับ น้อยๆนะครับแบบไปเรื่อยๆลูกค้ามาหาเราเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ผมไม่มีความโลภครับทุกวันนี้ลูกน้องผมก็มีความสุขผมมีความสุขลูกค้ามีความสุขจุดนี้ผมพอแล้วผมอิ่มตัวแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่ใช้บริการและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ